เหมือนแบบหนูอยากไปขอโทษด้วยที่หนูอาจจะมองว่าหนูไปตั้งใจฟังหรือเปล่าหนูก็เลยไปสวัสดีอีกรอบนึงแต่เขาก็แค่แบบใช้ใสายตาอะไรเงี้ยครับแล้วซึ่งซึ่งเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ่ะคือต้องต้อง,ต,องต้องเรียนตามตรงก่อนว่า น้องไม่ได้เดินเข้าไปเพื่อให้สัมภาษณ์หรืออะคือน้องแค่เข้าไปไหว้เพื่อทักทายว่าไว้เห็นพี่สื่อเห็นพี่อินฟูเห็นพี่แฟนนางงามอะไรนะครับก็คือน้องอยากเข้าไปทักทายแล้วก็ให้รู้จักในตัวตนของน้องหน่อยนะครับแต่ว่าต้องพูดว่าพฤติกรรมดีกว่าพฤติกรรมที่มันออกไปอ่ะกับตัวทำให้ทำให้ตัวน้องอ่ะเสียวความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทําให้แบบไม่เหมาะสมพะหลังจากนั้น เออคือตอนนั้นมันเป็นตอนที่กําลังฟังประชุมอยู่ใช่ไหมคะแล้วหนูหันไปสวัสดีแล้วเขาก็บอกว่าตั้งใจฟังดีกว่าไหมด้วยสีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทําให้รู้สึกว่ามันมันควรที่บบ้อันนี้ถ้าเรียนตามตรงเนาะมันควรอาจจะใช้คําพูดอย่างอื่นเช่นว่าอุ้ยน้องฟังอันนั้นก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอะไรอย่างนงี้แต่อันนี้คือไม่ใช่แต่จตอนนี้มันเป็นดราม่าสองฝั่งมันจะเป็นฝักสื่อที่มันโดนหมอบรวมแล้วดทั้งหมดมันเลยอยากจะชี้แจงแก้ไขอะไร ว่าคือในส่วนของการไปทำข่าวจะมีในฝั่งสองที่เป็นสื่อมวลชนเป็นเพจนางงามแล้วก็เป็นอินฟูอะไรเงี้ยครับโอเคซึ่งอพอเราโพสออกมามันกลายเป็นว่ามันถูกเป่าวมทั้งหมดมันก็เลยมองว่าเฮ้ยคนเป็นสื่อก็อาจาอจะเข้าใจผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยครอ๋อโอเคก่อนอื่นเลยครับต้องบอกว่าต้องขอโทษสําหรับพี่พี่สื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่อินฟูรวมถึงแฟนเพจนางงามทั้งหมดเลยที่ที่เราโพสต์ออกไปโดยที่เราใช้คําว่าสื่อ พอมันคาว่าสื่อเราเข้าใจแล้วว่ามันกว้างมากๆที่เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครแต่เหตุผลที่เราไม่ได้จอะจงเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากไปทําร้ายใครด้วยแต่ว่าสิ่งที่โพสต์มันออกมาจากใจจริงว่าเฮ้ยทำไมถึงทํากับน้องเราแบบนี้อันนี้คือต้องขอโทษพี่พี่สื่อทุกคนนะครับที่แบบว่าทําให้เข้าใจผิดนะครับแล้วก็แต่ว่าก็ได้มีการพูดคุยหลังจากที่โพสต์ไปอ่ะครับก็ได้มีการพูดคุยกับพ,พี่พี่สื่อหลายๆคนนล่วก็คือมีการคัดเข้ามาหาว่า หมายถึงที่หรือป่าบอกาอ๋อไม่ไม่ได้หมายถึงที่เลยหนูก็พยายามคุยกับเขาทั้งหมดพราะว่าไม่ได้หมายถึงที่แต่ว่าหนูไม่ขอบอกว่าเป็นใครแต่ว่าหนูคิดว่าเขาเห็นโพสต์หนูอ่ะเขาควรก็เขาน่าจะเข้าใจแล้วว่าเป็นเขาเองอะไรประมาณนั้นแล้วแต่ที่เราไปทางเขาได้มีการทักมาหาเราไหมคะยังครับยังไม่มีใช่ก็ไม่ไม่หนูว่าเขาจะรู้ตัวไหมแต่กระบวนการนี้เนี่ยเรามีการเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทางผู้ใหญ่แล้วคือจริงๆรอ่ะต้องบอกว่าทางผู้ใหญ่คือมีการเข้ามาคอมเมนต์ของเราดีกว่า มีการเข้ามาคอมเมนต์แล้วเราก็เราก็เราก็ก็พูดตรงว่าเรามีการก็เลยปิดปิดโพสต์นั้นไปเพื่อไม่ให้มันเกิดเพราะตอนนี้จากที่เราโพสต์ไปนะครับก็มีพีดีหลายจังหวัดที่แบบว่าเข้ามาร่วมแชร์พอเขาก็น่าจะคิดเห็นเหมือนเราว่าเขาก็เคยเจอแต่ว่าพูดตรงว่าเหตุการณ์พวกนี้เราผมทำมิสแกมมาสี่ปีเนาะมันไม่ใช่ปีแรกที่เราเจอเราเจอมาทุกปีครับเราเจอมาทุกปีแต่ว่าเราไม่เคยออกมาพูดแต่ว่าปีนี้เรารู้สึกว่าพฤติกรรมอะไรหลายอย่างมันทําให้เรารู้สึกว่า มันถึงเวลาที่เราต้องออกมาปกป้องน้องเราบ้างปกป้องแบบครอ,อบครัวเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าในฐานะที่เราก็พุ่งตรงเลยว่าเราก็คือ,อพีดีคนนึงหรือว่าก็าาคือผู้ร่วมอุดมการกับวิสคอนซินไฮแลนด์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับที่บอกว่าเจอมาทุกปีก็คือเจอกับคนเดิมคนนึงใช่ไหมคะอ่าก็ก็ก็ใช่ก็ใช่แต่ว่าจริงๆพอหลังจากเราเชื่อว่าพอการสัมภาษณ์นี่ออกไปอ่ะกลัวจะมีสิ่งแตกอะไรกลับมา จริงๆอย่งไม่กลัวคับเพราะว่าสิ่งที่เราพูดไปมันคือความจริงทั้งหมดเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนคนที่ฟังอยู่หรือว่าที่เป็นตัวเขาเองเขาจะเข้าใจยังไงอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้เพราะะเราก็ไม่อยากจะสาวความยาวต่อความยืดตัวอย่างก็คือจบก็บคือจบแค่นั้นแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราอ่ะไม่ได้วันนั้นวันที่วันที่ทมันเกิดเหตุการณ์จริงอ่ะเราก็ขอย้ําเหมือนเดิมว่าเราไม่ได้มีการไปแบบว่าพี่คะสัมภาษณ์หนูหน่อยได้ไหมคะไม่มีน้องแค่ไปยกมือไหว้เพื่อแบบแสดงความแบบ แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วกันใช่แค่นั้นเองแต่ว่าเขาไม่ควรทาแบบนี้อย่างนี้ผู้เี่จะต้องมีการรับมือกับเราอย่างไรเพราะว่าพอคนพูดถึงมุงกว้างถูกไหมแล้วก็เป็นเป็นเราถูกไหมแล้วเดี๋ยวพอเราเข้ากองจากนี้เราจะต้องเจอพี่พี่ซื้อเ็นนานงานมีฟูกเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูก็ทํําทาใจแล้วก็เตรียมใจไว้แล้วว่าจริงๆอ่ะหนูไม่ใช่คนแบบที่ทุกคนกําลังคิดอยู่ในตอนนี้หนูอ่ะเป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็อยากเข้าหาพี่ๆทุกคนอยากคุยกับทุกคนมา,มากๆเพราะหนูเป็นคนขี้เมาอยู่แล้วแล้วหนูก็เลยคิดว่าหนูอยากเอาตัวเองอ่ะเข้าไปให้ทุกคนรู้จักกับหนูอีกรอบนึงแบบจริงๆจังๆแล้วทุกคนจะรู้ว่าไม่ใช่หนูไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะแต่ว่านี่ไม่ใช่เป็นเกมของสม่อสาครในการหาแสงใช่ไหมไม่ใช่ใช่คือเรบอกว่าหลังจากที่เราเห็นคอมเมนต์นะครับก็จะเห็นว่า แหมหาแสงหรือเปล่านี่คือเทคนิคไม่ใช่พูดตรงว่าไม่ใช่เทคนิคการหาแสงของเราแต่ว่าอย่างที่บอกเราพูดออกไปอ่ะมันออกมาจากความรู้สึกเราแล้วออกมาจากความรู้สึกเราพอถ้าทุกคนไปดูครับว่าสิ่งที่มีแบบหลายๆายคนแชร์ออกไปมีคนคิดเห็นเหมือนเราเช่น,นกันแต่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะพูดแต่หลังจากที่เราโพสต์ไปอ่ะมันก็มีหลายคนที่แบบว่ามีมีอ่ะต้องพูดตรงว่ามีคนโพสต์ตามบ้างเล็กน้อยคือมีโอกาสได้คุยกับพีดีในจังหวัดที่เป็นเพื่อนกันใช่แล้วจะเหตุการแบบนี้เหมือนกันแต่เขาว่าได้ยิบออกมาพูดใช่ถูกต้องค ก็แบบว่าก็คิดที่คุยกับพีดีเนี่ยเจอในกลุ่มหรือว่าเฉพาะบุคคลอย่างนี้เหรอส่วนใหญ่มันทั้งสองแบบทั้งสองแบบครับอย่างนี้เราจะมีการปรับปรับยังไงจัดเราแบบไหมเพราะว่าคือบางทีเห็ุหนของสื่อบางทีมันก็มันเยอะมันน้องน้องนักขาวมันเยอะมากอ๋อใช่คือจากจากที่เราได้คุยกับพี่พี่สื่อที่เข้ามาทงแบบว่าเข้าเข้าอางนี้เข้ามาเคลียร์ใจหรือเข้ามาพูดกันอ่ะเราก็บอกว่า จริงๆอ่ะก็คือสัมภาษณ์น้องได้ปกติอยากลงข่าวน้องได้ปกติไม่ต้องกลัวหนูพูดด่าเลยคือหนูไม่พูดด่าหนูพงตัวหนูไม่พูดด่าแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็คือหมายความว่านะคือเขาอยากสัมภาษณ์น้องหรือไม่อยากสัมภาษณ์อ่ะอันนี้คือสิทธิ์ของของพี่ๆสื่อด้วยแล้วเราเข้าใจว่าหมันมีทั้งหมด77จังหวัดเป็นไปไม่ได้ครับที่สื่อจะมาสัมภาษณ์น้อง, 7, 7, 7, 7งทั้ง77จังทั้ง77จังหวัดแต่อย่างที่บอกเราก็กลับไปเรื่องเดิมครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น้นนนมมมััคคืออพฤติกกรรรททีี่่เาาาาไวํบางงายงย ต่อให้เขาจะแบบว่าชอบหรือไม่ชอบแต่สุดท้ายแล้วคือต้องบอกว่านางงามทุกคนครับมาจากระดับเดียวกันแต่ว่าแค่แสงส่องถึงไม่ถึงแค่นั้นเองแต่ว่าก็เขาเียนะอยากให้เขาให้เขาเียนะอยากให้ความสําคัญแบบอ่ะพูดตรงถ้าพูดว่าให้ความสําคัญเดี๋ยวอาจจะเป็นดราม่าอีกอยากให้แบบเขาเลย่ะเข้าใจน้องๆด้วยแบบว่าขอแค่แบบว่าสมมติถ้าจะไม่สัมภาษณ์ก็จะแบบว่าพาดเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาสัมภาษณ์นะหรืออะไรนี้หรือว่าใช้เทคนิคการพูดเพราะว่าอยากดูว่า ใช่ใช่ใช่คืออยากให้เราสนับใจช่วงนี้แก้เขาก่อนแล้เนาะเราในฐานะที่ดีเนาะเราจะทำโปรเจกต์ให้กับเขาย่งไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนก็แข่งขันกันสูงมากแลวปีนี้คือนักงนานที่วอตามหาก็กโปรเจกต์ก็สูงมากอนะไรเงี้ยตอนนี้คือสิ่งที่เราพยายามถามปูเปี้ยวตลอดครับว่าเขาอยากเป็นอะไรคือเป้าหมายของเขาคือตอนเนี้ยเอ่อเป้าหมายของเขาคืออยากได้ทีป๊อปอเราก็พยายามพาเขาไปเรียนเต้นไปเรียนร้องเพลงจริงๆเขาเป็นนักร้องอยู่แล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่เขายังบกพร่องอยู่นั่นคือเรื่องการเต้นเขาก็พยายามฝึกฝนส่วนเรื่องของแบบว่าถ้าพูดตรงเรื่องของแบบ PR หลังบ้านอะไรเงี้ยครับทางพองก็คือช่วยกันดันเต็มที่แล้วทุกคนพิสูนลคะตอนนี้เราสึกว่าเราต้องแบบมีอะไรเพิ่มไหมหรือว่ามันแค่เพลองกนแล้วมันมัน,มนแล้วความพร้อมเราพร้อมแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ความพร้อมถ้าถามถึงจิตใจนะคะความพร้อมมาเต็มร้อยมากๆเลยค่ะแล้วหนูก็พยายามดูอยู่ว่าขาดอะไรบ้างตอนนี้ก็หนักๆเลยคือเรื่องเต้นเพราะว่าใจหนูตอนนี้คืออยากได้ทีป๊อปมากๆเพราะตัวเองเป็นนักร้องอยู่แล้วเคยทําเพลงแต่ก็ไม่ได้ดังก็เลยอยากมาสานฝันติงต่อให้ประสบความสําเร็จอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของการเรียนเดินก็ต้องมีเรียนเดินเพิ you, ่มเติมแล้วก็บุคลิกภาพเรื่องการแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างทีมหลังบ้าเราเจอพร้อมแค่ไหนตั้งแต่ในเรื่องของชุดเขาก็ ชุดประจำชาติเสร็จได้ยังชุดชาติพันธุ์ที่ภูเก็ตด,ด้วยใช่ไหมอะไรเงี้ยโอเคครับตอนนี้ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องชุดใหญ่ถ้าเปิดมาถึงชุดวันที่5ก่อนเลยครับวันที่5นี้นะครับ5้ามีนา,นานคุณแน่น,นอนใช่ไหมก็ก็เขาเรียกนะว,ว้าวต้องถามว,าว้าวเพราะว่าดีไซเนอร์ที่มาเนี่ยก็คือมาจากมหาลัยของเราเองด้วยมาจากผู้สนับสนุนที่แบบต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องชุดถ้าผัดต่อมาคือเรื่องชุดชาติพันธุ์ชุดชาติพันธุ์เนี่ยก็ พยายามหาอะไรที่มันตรงกับคาแรคเตอร์เขามากที่สุดรวมถึงแบบว่าพยายามตีโจทย์ให้แตกครับว่าชาติพันธุ์ของภาคใต้คืออะไรแล้วเขาจะมาในรูปแบบไหนอย่างงี้ก็ต้องท่านผ้วเตรียมทีเซ็่ในส่วนของการบ้านที่เราทำอันนี้ก็ต้องทําการบ้านใช่ค่ะแล้วก็ส่วนชุมชนชาตินะครับชุวชนชาติตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าปีนี้เราโชว์สองส่วนแต่ยังไม่บอกว่ามันคืออะไรแต่ว่าเราโชว์ทั้ง สมุทรสาครแล้วก็โชว์ฮารมิสแกนท h ยแลนด์อยากให้ลองติดตามดูนะครับแล้วก็แอบหวังเหมือนกันเพราะว่าเราได้ลองชุดประจำชาติมา2ปีซ้อนแล้วก็ปีนี้ก็อยากจะให้ได้เหมือนกันก็พยายามตีโจทย์ให้แตกครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียใจมันจะมีอีกวันหนึ่งเข้ากองวันแรกเนาะที่ทุกคนจะเตรียมทําให้เกิดแสงเชิดสายใครจะจำก็วันนี้เลยอ่าอันนี้คือถามว่าเตรียมกันไว้ไหมเตรียมกันไว้เรียบร้อยครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่า รับสมัครคนเต้นเป็นอยู่นะครับมาสมัครงานรถแทางซี้ใช่ไหมออันนี้คือไม่บอกเลยว่ามาแบบเฮ้ยใช่ค่ะว่าไปโพสเมื่อวานชั่วโมงครึ่ง300ร้อยด้วยนะขยับรับรายได้เสริมชั่วโมงครึ่งเองทุกคนค่ะติดต่อพีดีเลยค่ะอ่าคุณเปียวปากแม่ๆหรือว่าฝากใครหลายๆคนได้เข้ามาในด้อมเราแล้วก็เวลาเราไลฟ์สดในติ k กตอกให้เข้ามาอุดหนุนเราหน่อยอะไรอย่างนี้ได้เราจะได้แบบไดถึงในแคมเปญของบอสอะไรเงี้ยค่ะ หนูปูเปรี้ยวนะคะสุชาในการสะบกไม่สแกนสมุทรสาครอ,อยากฝากพี่ๆแฟนนางงามทุกคนนะคะติดตามหนูหน่อยนะบอกเลยว่าฝากเข้ามาดูไลฟ์หนูหน่อยสนุกแน่นอนมันแน่นอนจอยแน่นอนอย่าลืมมากดตะกาช่วยหนูด้วยนะคะและที่สำคัญเลยขอโทษถึงพี่พี่นักข่าวแล้วก็สื่อหลายๆคนจากเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วหนูอยากให้พี่พี่เปิดใจให้หนูหน่อยว่าหนูก็เป็นเด็กที่น่ารักเหมือนกันนะคะ ทุกคนคะอย่าลืมเข้าด้อมหนูนะคะชื่อว่าชาวด้อมปปอปอหรือว่าทุกคนไปที่หน้าแอปติ๊กตอกได้เลยหน้าช่องโปรไฟล์ติ๊กตอกได้เลยนะคะจะมีลิงก์อยู่